ตอนนี้เราอยู่ในเกม Universal นะครับ Truck Simulator นะ เป็นเวอร์ชัน Beta นะครับ ก็เอามาให้เราลองเล่นนะครับ ก่อนจะเปิดจริง ใครที่เพิ่งเข้าเกมมาครั้งแรกนะครับ จะไม่มีรถกับ อาจจะไม่มีหัวกับพ่วงนะครับ ให้เรามาสามขีดก่อน จากนั้นแตะที่หน้ากาลาดนะครับ แล้วก็มาโชว์รูมข้างล่างนะครับ แล้วก็มาแตะที่หกคูณสี่นะครับ เราสามารถซื้อรถได้นะ ราคา หนึ่งหมื่น นะครับ จากนั้นซื้อพ่วงนะครับ นี่ ซื้อเสร็จเนี่ย ใครอยากแต่งรถนะครับ ให้มาตรงที่คำว่า part นะครับ นี่ มีพวกเครื่องยนต์นะครับ อะไรต่างๆ ให้เราสามารถเลือกแต่งได้เลยนะ นี่ครับ เยอะแยะมากมายนะครับ สำหรับของแต่ง นะฮะ ก็แล้วแต่เราชอบเลยนะครับ อันนี้เป็นอย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นเวอร์ชั่น เบต้านะครับ ต้องรอเกมเขาปล่อยให้เล่นจริงนะครับ เปิดให้เล่นจริง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการตกแต่งภายนอกนะครับ เนี่ย พวกสีพวกล้อแม็กอะไรต่างๆนะครับ คืออันเนี้ย อันนี้จะเป็นพวกเครื่องยนต์นะครับ น้ำมันเครื่องอะไรต่างๆนะครับ แตร ยางนะครับ แบตเตอรี่เนี่ย พวกท่อน้ำนะครับ เครื่องยนต์อะไรต่างๆ ส่วน paint นะครับ paint ก็จะเป็นสีของรถนะครับ ก็แล้วแต่เราจะชอบเลย อ่า จากนั้นนะครับ แตะ exit ออกมาแล้วก็ไปที่รถได้นะครับ มาที่ประตูฝั่ง อ่า ฝั่งนี้นะครับ ถ้าไปฝั่งนี้เราขึ้นรถไม่ได้นะ นะฮะ มันไม่มีไอคอนขึ้นนะครับ เราต้องมาฝั่งนี้นะ ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็แตะนั่งรถ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาภายในรถนะครับ แล้วก็จะมีพวกเนี้ยนะครับ ไฟนะครับ อะไรต่างๆ แล้วแต่เรา เราอยากเปิดไฟแบบไหนก็กดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า พวกกระจกนะครับ ที่ปัดน้ำฝน เอ บี เอส นะครับ จี ซี เอส นะฮะ ก็แล้วแต่เราจะชอบนะครับ นะฮะ มีหลายแบบเลยนะ แล้วก็มาทางขวามือนะครับ ขวามือก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเบาะนะครับ พวก อ่า เมนูฟังเพลง อันนี้เป็นลงรถนะครับ อ่า ที่เป็นรูปคนวิ่งเนี่ยคือลงจากรถนะ จะเป็นพวก อ่า รถยกนะครับ ฟังเพลงอะไรต่างๆ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มเปิดปิดนี่ สตาร์ทเครื่องนะครับ ตัว D ก็เดินหน้านะครับ ตัว N คือเกียร์ว่างก็เหมือนกับจอดรถนะครับ ตัว R ก็ถอยหลัง ส่วนพวกนี้คือไฟเลี้ยว ไฟฉุกเฉินนะครับ ส่วนรูปกล้องนะครับ รูปกล้องก็จะเป็นมุมมองต่างๆนะครับ เสียงเร่งเครื่องนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ กดเกียร์นะครับ มันก็เลยไม่ไปไหนนะ เห็นไหม ตอนนี้เราก็เชื่อมต่อกับพ่วงเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราแต่งรถเนี่ยมันจะมีสีสันมากกว่านี้นะ อ่ะ ผมเริ่มเปลี่ยนเกียร์ เดี๋ยวเรามาดูในมุมมองต่างๆนะครับ มีเงานะครับ แต่ว่ายังไม่มีลมพัดนะ เอ๊ะไปทางไหนดี ไปข้างบนนะครับไป เรามาดูวิวของเกมกันนะครับ สามารถแตะเป็นจังหวะได้นะครับสำหรับเกียร์ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้า อ่า แต่งรถกันนะครับ เห็นไหม นี่ก็จะเป็นยางนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ เครื่องยนต์รถเท่าไหร่นะ ใครที่ชื่นชอบในการแต่งเครื่องยนต์นะครับ ก็ ลองมาเล่นกันได้นะครับ